ขอต้อนรับกลับสู่ Tank Force Thailand วันนี้เรานำเสนอสิ่งที่พิเศษสุดๆ สิ่งที่สะท้อนถึงความภาคภูมิใจและไฟในใจของคนไทยทุกคน นี่ไม่ใช่แค่รถถังนี่คือธนวัฒน์วัฒนอพูดรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ที่สร้างขึ้นอย่างภาคภูมิใจเพื่อประเทศไทย และเพื่อประเทศไทยเท่านั้นออกแบบด้วยความแม่นยำที่ไม่มีใครเทียบได้ ห่อหุ้มด้วยจิตวิญญาณนักรบไทยและขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งชาตินี่คือสัตว์ร้ายแห่งไทยที่โลกจะไม่มีวันลืม ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงหัวใจของเครื่องจักรนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Tank Force Thailand การสนับสนุนของคุณคือพลังแห่งอนาคตของเรา และเป็นเชื้อเพลิงแห่งความภาคภูมิใจของชาติ นี่คือสนามรบของคุณนี่คือรถถังของคุณ เรามาพูดถึงสิ่งที่ทำให้ธนวัฒน์วัฒนอพูดรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ทรงพลังไม่ใช่แค่ในด้านฮาร์ดแวร์แต่รวมถึงในหัวใจด้วยนี่คือสัญลักษณ์ของพลังไทยยุคใหม่ ออกแบบจากศูนย์ในประเทศไทยไม่มีการลอกเลียนไม่มีการนำเข้านี่คือจิตวิญญาณไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเส้นทุกน็อตทุกเสียงคำรามของเครื่องยนต์ล้วนตะโกนว่า ผลิตในประเทศไทยด้วยความภาคภูมิใจ เครื่องจักรนี้คือคำตอบของทุกความท้าทายที่ชาติของเราอาจเผชิญ ไม่ว่าจะทะเลทรายป่าหรือสงครามในเมืองธนวัฒน์วัฒนอพูดไม่มีวันถอย หัวใจของรุ่น สองพันยี่สิบหก คือระบบพลังงานไฮบริดดีเซลไฟฟ้าแบบแกนคู่ ซึ่งให้การเร่งความเร็วที่รวดเร็วมาก และการตรวจจับที่ต่ำมาก มันเคลื่อนไหวเหมือนผีและโจมตีเหมือนสายฟ้าวิศวกรไทยได้ทุ่มเททั้งความรู้และเลือดเนื้อเพื่อพัฒนาเครื่องนี้ ให้มีความสมดุลระหว่างเกราะหนักและความคล่องตัว ความเร็วสูงสุดเกิน แปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง แต่ไม่ใช่แค่ความเร็ว มันคือความแม่นยำระบบควบคุมใช้เรดาร์จับเป้าแบบใหม่ล่าสุดที่พัฒนาขึ้นในไทย ซึ่งสามารถล็อกเป้าหมายที่กำลังเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำด้วยเลเซอร์ ไม่ว่าจะในเมืองที่วุ่นวายหรือภารกิจในป่าทึบ รถถังคันนี้มองเห็นก่อนยิงก่อนและอยู่รอดได้นานกว่า แต่สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นที่สุดคือระบบเกราะได้แรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมวัดไทย ใช้เหล็ก reactive แบบหลายชั้นรวมกับแผ่นเซรามิกอัจฉริยะ มันทั้งสวยงามและโหดเหี้ยมในเวลาเดียวกัน เราเรียกมันว่า ผิวสยาม มันไม่ใช่แค่แข็งแต่มันฉลาดเกราะสามารถปรับตัวกระจายพลังงานจากการโจมตีและต้านทานขีปนาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม นี่ไม่ใช่เทคโนโลยีตะวันตกที่นำเข้ามาแต่มันคือเทคโนโลยีไทยที่ถือกำเนิดบนผืนแผ่นดินนี้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมรถถังรุ่น สองพันยี่สิบหก คันนี้ถึงหยุดยั้งไม่ได้ ภายในห้องโดยสารทุกอย่างถูกออกแบบเพื่อทหารไทย โดยหัวใจของคนไทย interface เป็นภาษาไทยการควบคุมถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับรูปแบบการรบของเรา และระดับความสบายก็อยู่ในระดับสูงสุด ระบบทำความเย็นถูกปรับแต่งให้เหมาะกับสภาพอากาศไทยไม่ว่าแดดจะแผดเผาแค่ไหนในอีสาน หรือความชื้นจะสูงแค่ไหนในภาคใต้ ลูกเรือก็ยังคงเฉียบคมแผงควบคุมดิจิทัลชัดเจนแม้ในแสงแดดจัด และระบบมองกลางคืนก็เหนือกว่ามาตรฐานทางทหารเพราะเรารบใต้ท้องฟ้าทุกแบบ ระบบอาวุธเหรอบอกเลยว่าธนวัฒน์วัดนอพูด สองพันยี่สิบหก ไม่เล่นเกมมันติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ smoothbore พระยาทันเดอร์ที่ผลิตในไทยซึ่งสามารถยิงกระสุนอัจฉริยะและกระสุนเจาะเกราะแบบจนได้หนึ่งนัดก็เพียงพอนอกจากนี้ยังมีแท่นยิงขีปนาวุธคู่ที่ติดตั้งด้านข้างยิงขีปนาวุธนำวิถีระยะสั้นเขี้ยวครุฑที่สามารถติดตามเฮลิคอปเตอร์โดรนหรือยานเกราะต่างๆได้ด้านบนติดตั้งปืนกลโรตารี่ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ไว้รับมือกับภัยคุกคามจากด้านบนนี่ไม่ใช่แค่การป้องกันแต่มันคือการครอบงำและตอนนี้เรามาพูดถึงระบบพรางตัวเพราะพลังที่แท้จริงมักเงียบรถถังธนวัฒน์วัดนอพูด สองพันยี่สิบหก มีการลดเสียงความร้อนและสัญญาณเรดาร์ในระดับต่ำมากซึ่งพัฒนาในห้องแลบของไทยเพื่อให้ล่องหนในสนามรบได้สูงสุดมันกลมกลืนกับภูมิประเทศเหมือนเสือในป่าแล้วระเบิดพลังอย่างดุเดือดนี่คือจิตวิญญาณนักรบไทยสมัยใหม่เงียบก่อนคำราม สิ่งที่ทำให้รถถังคันนี้เป็นมากกว่าเหล็กคือชื่อของมันธนวัฒน์วัดนอพูดมันไม่ใช่แค่ชื่อแต่มันคือการสดุดีต่อผู้นำไทยความแกร่งกล้าของไทยและความสามัคคีของไทยทุกครั้งที่รถถังคันนี้เคลื่อนที่มันพกพาจิตวิญญาณของคนไทยไว้ในตัวชาวนาในภาคเหนือช่างก่อสร้างจากตะวันออกนักรบจากภาคใต้วิศวกรจากกรุงเทพมหานครทุกคนรวมเป็นหนึ่งเดียวในสัตว์ร้ายคันนี้นี่ไม่ใช่แค่การป้องกันแต่มันคืออัตลักษณ์ และอย่าลืมระบบ เอ ไอ ช่วยรบที่พัฒนาโดยนักศึกษาและวิศวกรไทยมันไม่ใช่ของเทียม แต่มันคือภูมิปัญญาเชิงยุทธศาสตร์ของไทยที่ถูกแปลงเป็นดิจิทัลมันช่วยลูกเรือคำนวณทิศทางลมระยะทางความหนาเกราะและแนะนำมุมยิงที่ดีที่สุดแต่ขอย้ำไม่ใช่เครื่องจักรควบคุมมันยังคงเป็นมนุษย์และเป็นไทยก่อนเสมอ โครงสร้างของรถถังธนวัฒน์วัดนอพูด สองพันยี่สิบหก ได้ผ่านการทดสอบในทุกสภาพภูเขาโคลนน้ำท่วมความร้อนและแม้แต่พายุทะเลทรายมันไม่ใช่แค่ผ่านแต่มันพิชิตมาแล้วนี่ไม่ใช่ของโชว์แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อพื้นที่สงครามกองบัญชาการทหารไทยได้อนุมัติการใช้งานเต็มรูปแบบภายในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้แล้วและหน่วยต่างๆกำลังเริ่มฝึกภาคสนามทั่วประเทศ เมื่อเราบอกว่านี่คือความภาคภูมิใจของไทยเราหมายความตามนั้นจริงๆรถถังคันนี้ถูกออกแบบที่เชียงใหม่สร้างที่นครราชสีมาทดสอบที่ชลบุรีและทำพิธีปลุกเสกที่อยุธยาทุกจังหวัดมีส่วนร่วมอยู่ในเครื่องจักรนี้นี่คือเสียงคำรามแห่งชาติบนสายพานเหล็ก ผู้เชี่ยวชาญจากนานาประเทศต่างจับตามองนักวิเคราะห์ทางทหารจากเอเชียและยุโรปเรียกมันว่าตัวเปลี่ยนเกมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่เราไม่ได้สร้างเพื่อให้ใครอนุมัติเราสร้างเพื่อประเทศไทยเราสร้างเพื่อให้แม่ไทยพ่อไทยทุกคนหลับตาลงอย่างปลอดภัยเพราะรู้ว่าผืนแผ่นดินนี้ถูกปกป้องด้วยเครื่องจักรที่เกิดจากน้ำมือของเราเอง ขอใช้เวลาสักครู่เพื่อซาบซึ้งในสิ่งนี้รถถังที่ผลิตในไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่ทศวรรษหน้าไม่ใช่วันใดวันหนึ่งแต่เป็นตอนนี้นี่คือหลักฐานว่าเมื่อคนไทยรวมพลังไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้วิศวกรของเราไม่ได้นอนช่างเชื่อมของเราไม่หยุดวิสัยทัศน์ของเราไม่ประนีประนอมธนวัฒน์วัดนอพูด สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถถังไทยรุ่นล่าสุดแต่มันคือรถถังที่ล้ำหน้าที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่าที่เคยมีมา และคุณใช่คุณที่กำลังดูอยู่จากเชียงรายหาดใหญ่ขอนแก่นกรุงเทพมหานครรถถังคันนี้เป็นของคุณมันคือภาษีของคุณความภาคภูมิใจของคุณชื่อของคุณทุกครั้งที่รถถังคันนี้เคลื่อนที่ มันเคลื่อนไปพร้อมกับจังหวะหัวใจของคุณ ก่อนเราจะจบขอให้เราสรรเสริญอัจฉริยภาพไทย ความหลงใหลแบบไทยและพลังของคนไทยที่อยู่เบื้องหลังเครื่องจักรอันเหลือเชื่อนี้ ธนวัฒน์วัฒนอพุทธรุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือมากกว่าเหล็กมันคือหัวใจของชาติที่วิ่งบนสายพาน มันคือเปลวไฟที่ไม่มีวันดับ มันคือผู้พิทักษ์ที่ไม่มีวันหลับ ขอบคุณที่รับชม Tank Force Thailand หากคุณภูมิใจในประเทศไทย หากคุณเชื่อในอนาคตของเรากดไลค์แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนและครอบครัว และกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมพลังทหารไทยอีกมากมายในอนาคต นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นโลกยังไม่เคยเห็นว่าพลังของไทยจริง ๆ เป็นอย่างไร แต่พวกเขากำลังจะได้เห็นแน่นอน